สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 113 นะครับ พยัคฆ์ไกรสรคำราม ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนเข้าไปช้ากว่าพวกเรา อีกไม่นานคงจะครบ1 ชั่วโมงของท่านพี่แล้ว บ้าเอ้ย เหตุใดข้าจึงเปิดมันไม่ได้กัน เจ้าหนู เจ้าควรที่จะรู้จักการประมาณตน หากเจ้ายังดื้อดึง ที่จะเอามันเจ้าคงมิได้สิ่งใดกลับออกไปเป็นแน่ เวลาใกล้หมดกรุณาออกจากห้องสมุดลึกลับด้วย จนกว่าจะถึงวิสุดท้าย ข้าก็จะมิมีวันยอมแพ้หรอกนะ สวรรค์ลี้ลับสามวิถีการเปลี่ยนแปลง บัวสีคราม ตึง ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนกำลังจะออกมาแล้ว มีบางสิ่งกำลังออกมา หลบออกมาจากตรงนั้นเร็วเข้า ตึง ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน เกิดสิ่งใดขึ้นกับประตูแห่งห้วงอวกาศกันแน่นะ ไม่ใช่เพราะประตูแห่งห้วงอวกาศ มันเป็นเพราะเขาต่างหากล่ะ ในที่สุดข้าก็ได้มันมาจนได้ แอกสรุปไปแล้วนะครับ เจ้าบ้านี่ ขยันสร้างแต่เรื่องเสียจริง ข้าชักจะสงสัยแล้วสิ ว่ามันได้ตำรา skill เกี่ยวกับสิ่งใดมากันแน่นะ ตำรา skill ที่เจ้าหนูผู้นี้ได้มา ก็คือกระบวนท่า การขยายเสียงระดับเสวียนขั้นสูง ท่าพยัคฆ์ไกรสรคำราม ว่าไงนะ เสวียนขั้นสูงเชียวงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ไม่หรอก ไม่มีสิ่งใดที่เขาจะทำมันไม่ได้หรอกนะ เอาละศิษย์ทั้งหลาย ข้าจะให้พวกเจ้าพักเป็นเวลา3 วันเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ห้องสมุดลึกลับ คงช่วยเจ้าได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การต่อสู้ที่แท้จริงจะเริ่มต้น เมื่อพวกเจ้าเข้าสู่สาขาภายใน ขอบคุณครับ หยุดหารือแล้วรีบๆออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ขอบคุณผู้อาวุโสไว้พบกันใหม่นะขอรับ 2 วันถัดมา จริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องโกหก ด้านหลังของหุบเขา มันมีผีสิงอยู่ นี่เจ้าไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยอย่างนั้นหรือ ข้าไปเจอมันมากับตัวด้วยนะ ผู้ใดก็ตามที่ไปหลังหุบเขายามค่ำคืน จะได้ยินเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัวมาก เป็นเสียงของแมวที่ร้องได้ชวนขนลุกยิ่งนัก มันจะต้องโดนวิญญาณร้ายเข้าสิงเป็นแน่ มันเป็นเสียงของวิญญาณทารกต่างหากล่ะ ไม่ ข้าว่ามันเหมือนเสียงของหมาที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมต่างหาก หนังสือขายดีที่สุดในสำนักเจี้ยหนาน สอดรู้สอดเห็นสำนักเจี้ยหนานกลับมาอีกครั้ง เรื่องปริศนาที่อยู่หลังหุบเขาที่เราได้ยินกันมานั้น ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ของสำนักเจี้ยหนานก็สามารถไขความลับของมันได้ มันเป็นสิ่งใดกันแน่ เป็นอสูรเวทกันหรือ เป็นปีศาจแมวที่โดนวิญญาณอาฆาตเข้าสิงกันหรือ เหล่าศิษย์ผู้กล้าหาญของสำนักเจี้ยหนาน ผู้ใดไม่เกรงกลัวก็สามารถไปท้าทายกับมันได้หลังหุบเขาในยามค่ำคืน หาความจริงกันได้ที่สอดรู้สอดเห็นสำนักเจี้ยหนาน ตึก ความจริงบ้าบออะไรของมัน วิญญาณแมวอาฆาตงั้นหรือ ไอ้สารเลวหลูมู่ อย่าหวังว่าเจ้าจะได้สมหวังกับพี่เสี่ยวอวีเป็นอันขาดคอยดูเถอะ เสียงร้องอย่างทุกข์ทรมาน เสียงแอบเหมือนคนมีอายุ เสียงเหมือนระฆังแตก คำอธิบายพวกนี้ค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เจ้าทำเมื่อวานเลยนะ แต่ไอ้ตำราบ้านี่มันอะไรกันนะ ข้าก็ทำถูกทุกกระบวนท่าแล้ว เหตุใดจึงทำไม่สำเร็จอีกนะ ขืนเจ้าฝึกอย่างนี้ทั้งชาติก็ไม่สำเร็จหรอกนะ ก่อนอื่นเจ้าจะต้องเข้าใจมันก่อน กระบวนท่าพยัคฆ์คำรามไกรสร กระบวนท่าพยัคฆ์ไกรสรคำรามนั้น เมื่อเจ้าได้ใช้พลังลมปราณเปล่งเสียงออกมา เจ้าจะต้องนำเสียงคำรามของเสือและสิงโตมารวมกัน วิชานี้มีประโยชน์สารพัด มันสามารถทำให้อสูรเวทเชื่อฟังได้ ทั้งยังสามารถใช้ข่มขู่คู่ต่อสู้ได้อีกด้วย ได้ยินเช่นนี้แล้ว เจ้ายังอยากที่จะฝึกมันต่อไหม ข้าจะฝึกมันให้สำเร็จให้จงได้ <coughs> การรวบรวมพลังลมปราณไว้ในจุดตันเถียน จุดตันเถียนคือ จุดที่ใช้ในการรวมพลังลมปราณทั้งเจ็ด ใช้กลิ่นอายแห่งมังกรรวมเข้าไปในพลังลมปราณ รวมมันไว้ในลำคอจากนั้นก็ กระบวนท่าเหมียวขู่คำราม เหมียวฟอ ใช้เวลามา เล่นไหมครับอาจารย์ ข้ามีวิธีที่จะช่วยให้เจ้าสามารถฝึกมันได้สำเร็จเร็วขึ้น จริงงั้นหรือครับโปรดชี้แนะศิษย์ผู้อ่อนต้อย ด้วยเถิดขอรับ ข้ารู้แล้วว่าสิ่งที่เจ้าขาดคืออะไร นั่นมันเป็นเพราะว่าเจ้ายังไม่เคยได้ยินเสียงของสัตว์ พยัคฆ์ไกรสรจริงๆไงล่ะ เจ้าจึงฝึกมันไม่สำเร็จเสียที จริงดังที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวมา หากเจ้าได้ยินเสียงของเสือและสิงโตจริงๆแล้วก็ มันจะช่วยให้เจ้าสามารถฝึกสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเป็นแน่ ข้าชาบูชาบู อาจารย์ยิ่งนักโปรดสั่งสอนศิษย์ด้วยเถอะ ในเวลาเช่นนี้เห็นทีจะต้องใช้ของวิเศษของข้าแล้วล่ะนะ อาจารย์ท่านเป่าขลุ่ยเพราะเหตุใดกันครับ มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำนาคาลี้ลับเป็นเวลาครึ่งปี ด้วยความอุตสาหะของผู้อาวุโสท่านนั้น จึงทำให้เขาสามารถเลียนแบบ เสียงของอสูรเวทนาคาระดับ7ได้ ขลุ่ยนี้ได้บันทึกเสียงของอสูรเวทนาคาระดับ7ไว้ ข้ามั่นใจว่าพวกเจ้า ได้เล่น กับแมวพวกนี้ ไม่กี่วันมันจะทำให้เจ้า สำเร็จวิชาพยัคฆ์ไกรสรคำรามเป็นแน่ เอ๊ะ อสูรเวทระดับ4เสือดำเปลวเพลิงสีชาติอสูรเวทระดับ5สิงโตทอง หากข้าเล่นกับพวกมันเห็นทีข้าคงไม่มีชีวิตรอดเป็นแน่ จ้าวิ่ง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  เสี่ยวเอี้ยนศิษย์รัก อย่าได้เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษอาจารย์ของเจ้าเลยนะ เป็นเพราะข้ารักเจ้าจึงทำเช่นนี้ การจะเป็นยอดยุทธได้นั้นเจ้าต้องพบกับความยากลำบาก และอันตรายนับมิถ้วน ดังคำกล่าวที่ว่า ไม่เข้าถ้ำเสือก็มิได้ลูกเสือหรอกนะ นี่มันการสอนอะไรของท่านกันครับอาจารย์ นี่มันเป็นการลงโทษข้าชัดๆเสียงร้องอันโหยหวนหลังหุบเขาของเสี่ยวเอี้ยน ตลอดช่วง2 วันที่ผ่านมาได้กลายเป็นตำนาน สยองขวัญของสำนักเจี้ยหนานในที่สุด 2 วันถัดมา ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนเกิดสิ่งใดขึ้นกับท่าน เหตุใดจึงได้บาดเจ็บเช่นนี้ อย่าพูดถึงมันเลย วันนี้พวกเราจะได้ไปยังสาขาภายในแล้ว จู่ๆข้าเริ่มรู้สึกหวั่นวิตกแล้วล่ะ เหตุใดเจ้าจึงได้ทำท่าลุกลี้ลุกลนเช่นนั้น ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเสียหน่อย ว้าว นั่นมัน กลุ่มกริฟฟินนี่ เวอสาขาภายในเปลวเพลิงที่แท้จริง ข้าเสี่ยวเอี้ยนจะไปเอามันมาให้จงได้ ก็จบตอนที่ 113 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไปกันนะครับ ขอบคุณครับ